มาดูกันว่า ถ้าหากว่าเขาไม่เจอคุณ เขารู้สึกอย่างไร ในคลิปนี้จะพูดถึงหัวข้อเวลาเขาอยู่ไกลกันหรือเขาไม่ได้เจอคุณนะ เขารู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ มาเจาะลึกของความรู้สึกของเขากันนะคะ ในช่วงที่ไม่เจอกัน ไม่ได้คุยกันนะ หรือไม่เจอหน้ากัน ไม่ว่าความสัมพันธ์ยังอยู่ดีแต่แค่อยู่ไกลกัน ก็ได้นะ ลองมาฟังดูว่าพลังงานนี้จะเป็นเช่นไรนะคะ หากเขาไม่ได้เจอหน้าคุณ ความรู้สึกความสัมพันธ์ของเขาที่มีต่อคุณ มันก็ยังแน่นแฟ้นอยู่นะ เขายังคิดถึงคุณมาก ความรู้สึกที่มีต่อคุณยังมากล้นอยู่เช่นเดิม สิบเต็มสิบนะคะ ยังไม่มีลดลงเลยนะ เขายังมีความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือคุณ อยากจะอยู่ใกล้ๆคุณ อยากจะดูแลคุณ ให้คุณมีความสุขสบายด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะสุขสบายกาย สุขสบายใจนะ เขายังเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็อยากดูแลคุณมากกว่านี้ อยากดูแลคุณมากกว่านี้ อยากให้คุณสบายใจ อยากให้คุณมีความสุขในสิ่งที่เขาได้ทำนะ เขาพยายามประคบประหงม พยายามให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อกันได้ ก็คือเขาพยายามมุ่งมั่นเต็มที่เลยนะ จะไม่ให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา มันเลือนหายไปนะคะ เหมือนตอนนี้พยายามให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง คุณกับเขาไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนกัน แต่หากว่าตอนนี้อยู่ไกลกันหรือห่างกันเพราะหน้าที่การงานหรือเรื่องใดๆก็ตาม พลังงานกองนี้บอกว่าเขายังมีความรักที่มีความคิดถึง มีความรักมีความคิดถึงที่มั่นคงกับคุณอยู่ เขายังอยากจะมีกันและกัน ยังอยากจะมีคุณอยู่ ยังห่วงความสัมพันธ์นี้เอาไว้ ยังอยากเก็บรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ให้มั่นคงสำหรับตัวเขา เขาจะไม่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันล่มสลายหรือพังเพราะมือเขาเลยนะ เขาคิดว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย บางทีมันอาจจะน่าเบื่อสำหรับเขา เพราะว่าเขายังไม่ได้เจอคุณนั่นเอง ยังไม่มีคุณมาเป็นกำลังใจหรือยังไม่มีพลังใจที่อยู่ใกล้คุณนะตอนนี้ แต่เชื่อว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาลงมือ และสิ่งที่เขามีความจริงใจให้กับคุณสักวัน มันน่าจะเห็นผล แล้วก็มันน่าจะเปลี่ยนไปเป็นทิศทางที่ดีในอนาคต ไม่ว่าเขาหรือคุณที่มุ่งมั่นตั้งใจสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มั่นคง อาจจะมุ่งมั่นในเรื่องของการงานเต็มที่ เพื่อที่จะมาสร้างอนาคตร่วมกัน เพื่อที่จะเป็นครอบครัวด้วยกันในอนาคต เพื่อที่จะมาดูแลคุณให้มีความสุขสบาย ทั้งกายและใจ ถึงแม้มันจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสสำหรับเขาก็ตาม หนักหนาสาหัสในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้ การงานก็ได้ หรือว่าความคิดถึงที่เขามีต่อคุณก็เป็นไปได้ ว่าเขาคิดถึงคุณมาก แต่เขาต้องพยายามทำหน้าที่ทำตรงนี้ให้ดีที่สุด เพราะเขามีจุดประสงค์มุ่งหวัง อันหนึ่งเดียวก็คือ เพื่อที่จะให้มีคุณมีกันและกันเป็นครอบครัวในอนาคตนั่นเองนะคะ เป็นพลังงานที่งดงามมากๆสำหรับคนที่ตั้งใจทำให้อนาคตที่จะมีร่วมกัน มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่น มีความสุข ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความมั่นคง ฐานะการเงิน ฐานะการงานด้วยก็ตามนะ แต่ตอนนี้เหมือนเสียสละแต่ไม่พูดไม่บอกไม่กล่าว ประมาณนั้นเลยนะ เป็นกำลังใจให้คู่รักที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ หากว่าเป็นความสัมพันธ์ของคนมีคู่ ก็อาจจะแสดงถึงที่แต่ละฝ่ายมองเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ครั้งนี้ และพร้อมที่จะลงทุนลงแรง เพื่อที่จะให้มันเติบโตและก็มั่นคงแข็งแกร่งมากขึ้น และดูเหมือนพลังงานนี้ ก็อาจจะหมายถึงว่าการที่ทั้งคู่กำลังเรียนรู้กำลังสื่อสารกันให้ดีขึ้น เรียนรู้ที่จะปรับตัว เรียนรู้ที่จะสื่อสารกันให้ดีขึ้น หรืออยากพัฒนาทักษะในการดูแลกันและกัน ดูแลกันให้มั่นคง ถ้าในเชิงความรู้สึกนะคะสำหรับคนมีคู่ จะเป็นความรู้สึกที่จริงจัง ตั้งใจ เป็นความรู้สึกที่ไม่ได้ฉาบฉวย มันเป็นความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ต้องการสร้างความสัมพันธ์ที่พัฒนาขึ้น มีความมั่นคงและยั่งยืนขึ้น อาจจะต้องใช้ทั้งความอดทนและความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เพื่อให้ความรักนี้ก้าวหน้า หรือบางทีอาจจะเหนื่อยแต่ก็มีความสุข อาจจะมีความรู้สึกที่มีความสุขที่ได้ทุ่มเทและมีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าหากว่าคุณยังโสด คุณอาจจะมุ่งมั่น ตั้งใจฝ่าฟันไปในเรื่องเดียวก็คือในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการหาเงินก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่ มุ่งมั่นในเรื่องของการสร้างฐานะสร้างครอบครัวซื้อบ้านซื้อสิ่งอะไรที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ลงทุนเก็งกำไร หรือว่าบางคนก็อยู่ในช่วงที่ต้องเก็บเงินนะคะ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยอยากใช้จ่าย แต่บางทีมันก็มี สิ่งของหรืออะไรมาล่อตาล่อใจ ให้อยากซื้ออะไรประมาณนั้นนะ ความต้องการความอยากได้มันก็ชักเขย่อกับความจุดประสงค์ที่คุณตั้งมั่นเอาไว้ มุ่งมั่นเอาไว้ว่าจะเก็บเงินนั่นเอง ถ้าหากว่าเป็นความรู้สึกของคนโสด พลังงานจะออกมาในแนวที่คุณมุ่งมั่นตั้งใจที่จะเก็บเงิน อาจจะซื้อสิ่งของที่ คุณอยากได้มานาน สิ่งของที่ มีราคาแพงอยู่หรือสิ่งที่คุณ ตั้งใจที่อยากได้ บางทีอาจจะเป็นบ้านเป็นรถก็ได้ หรือบางคนอยากจะเก็บออมเอาไว้เพื่ออนาคตนะคะ ส่วนน้องๆนักศึกษาที่เรียนด้วยทำงานด้วยหรือเรียนอย่างเดียว พลังงานนี้ก็อาจจะหมายถึงว่าคุณกำลังทุ่มเทให้กับตัวเองในด้านอื่นๆได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเรียน การพัฒนาตัวเองหรือสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่ความรักในอนาคตก็เป็นไปได้นะ สิ่งอย่างน้อยตอนนี้ดูเหมือนคุณรักตัวเองสำหรับคนโสดหรือ น้องๆที่กำลังเรียนอยู่นะ เพราะการพัฒนาตัวเองนี้ทำให้ตัวเองยกระดับ ความรู้หรือความสามารถหรือบางทีมันอาจจะมีเสน่ห์ต่อตนเองในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตได้ คุณกำลังอาจจะเรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นก็ได้มีความพร้อมมากขึ้นสำหรับการมีความสัมพันธ์ที่ดี พร้อมที่จะเจอคนที่มีความ ต้องการมีความสัมพันธ์ที่มั่นคง พร้อมที่จะเจอคนที่มีความจริงจังในความรักในความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ หากคุณกำลังมองหาความรัก ไพ่ในกองนี้มีพลังงานที่บ่งบอกถึงโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่จริงจังและพร้อมที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง มันไม่ใช่ความรักที่ฉาบฉวย และจะเป็นโอกาสในการพบรักจากกิจกรรม ที่คุณทำหรือการเรียนรู้ อาจมีโอกาสได้พบเจอเนื้อคู่จากการเข้าร่วมสัมมนาการเรียนรู้ใหม่ๆ หรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน หรือการพัฒนา ฝึกทักษะก็เป็นไปได้ ซึ่งโดยรวมแล้วพลังงานกองนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ล้วนแต่เป็นสัญญาณที่ดีที่บ่งบอกถึงมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความแน่วแน่ แล้วก็มีความอดทนด้วย ที่จะทุ่มเทเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ให้มันมั่นคงยืนยาว ยั่งยืน ซึ่งจะนำมาซึ่งความสุขและความสมหวังในระยะยาวอีกด้วยนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยกองนี้นะ หากพลังงานนี้ตรงกับใครที่กำลังมุ่งมั่นเก็บเงินหาเงินเพื่อสิ่งที่มั่นคงให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคู่รักก็ตาม ขอให้เป็นพลังงานที่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีความสุขความสัมพันธ์ที่มั่นคงที่ในระยะยาวด้วยนะ ใครชื่นชอบพลังงานกองไพ่นี้น้อมรับไปเลยนะคะ ขอให้พลังงานที่เกิดขึ้นเป็นจริงกับทุกคนที่มีความเชื่อความศรัทธา ขอให้สมหวังในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณตั้งใจทำ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงิน การงานความรัก แล้วก็เพื่อตัวคุณเองนะ น้อมรับพลังงานดีๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ